ไป นี่มา อืม เจอฝนอีกแล้วเมย์ อืม เมย์อ๋อ นะครับตอนนี้ก็ ท่านหมอ มาถึงแล้วนะครับ อึ๊บ อืม ท่านหมออลงกรณ์ท่านมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า แม่ ตรวจสุขภาพก่อน เอาเป็นคิวแรกเลยหนูอะ เมย์ คิวแรกเลยอยู่ใกล้ๆพื้นที่จุดนี้นะครับ เอา นะครับ สถานการณ์และก็โอกาสนะครับอยู่ใกล้พื้นที่นะครับเมย์จะไปปลอะไร จะไปเล่นอะไร โอ้ เอา นะครับเดี๋ยวคุณหมอ
เชื่องจังเลย
โอ้
เลี้ยงเชื่องอยู่
มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าโมเมจะโดนเข็ม <laughs> ว่าจะเจ็บไหมนะครับ โมเม อืม โอ้โมเมขอหลบฝนด้วยป่ะนี่
ไม่หรอกแพ้ ไม่ถูกวันแรกไม่เป็นอะไร
มามา
อ๋อเหมือนหนูเลยชอบแคะวันนั้นก็เจ็บ
อ๋อ ฝนตกครับ
แต่ว่าแพ้ทุกวันแบบโอ้ย
มัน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 ชอบ
แต่ข้างนี้
อืม
เจาะเจาะแล้วก็
ก็เออ
อ้าว
เป็นอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวมันจะหาย พูดไอ้นี่มาไงต้องแพ้
<laughs> นะครับ
กลัวเลยนะไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
เป็นอย่างนี้ประจำเลยเหรอ
เออ อะไรเม
ชอบ
มานี่มา
เวลาแค่มันมัน
คุณหมอกำลังผสมยาอยู่เม
เลือดออกอ่ะพอเลือดออก
มานี่มาเมจ๋า เอ้คุณหมอยังผสมยาอยู่
เดี๋ยวน้ำ
เม
โอ้ยแล้วบอลลี่
มานี่มานี่มานี่
ตำรวจตาม
มานี่ครับมา
ไอ้แย่
โอเค
ปึ๊กเงินปึ๊กเลย
อ่ะเอ๊ะตรงไหนครับมามาตรงไหนครับคุณหมอตรงนี้เลยบ่ เอาเอาตรง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะ
เดี๋ยวไปปาก
อ๋อ เมย์
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสวัสดีขอบคุณครับโอ้
อีสาน
สีไทยสีไทยบอกแล้วดี
อีสานสก
โอ้ ได้เข็มแรกเลยหนูอ่ะอ่ะ เอาซิโนแวควันนี้
เราออกเข็มแรก
เอา เออขอบคุณในทางคุณหมอนะครับ
จ้ากินยาจ้าเต็มที่
อ่ะอย่าเออวันดังจ้า เก็บมาเก็บเก็บตะขอ
อาปจ้าเออ
โอ้
อาปจ้าอยู่เที่ยวลงไปอาปจ้าเรียกแจ้ง
ไอ้ซอซอเจ๊นึงบ่
เออหายเสียกินได้แต่แกยากิน ไม่ไม่คุณตำรวจ
โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับได้คิวแรกเอาไหมมา อันนี้มา มาเจ็บไหม ฮะโอ้น้ำลายไหลน้ำตาไหลด้วยเจ็บบ่มี โอ้ไม่เจ็บหรอกโดนบ่อยแล้วหนูอะฮะ อ่ะ ฮะขึ้นไปไหน เจ็บไหมไม่เจ็บหรอก <laughs> ขอยาลดความสวยหนู หลายหลายเข็มนะคุณหมอ <laughs> หนุ่มๆหนูเยอะ <laughs> ครับพี่นี้ครับขอบคุณนะครับพี่นี้ <laughs> เออ ดู ลูก น่าจะพอนะครับพี่อิน น่าจะพอครับ เพราะว่า เดี๋ยวถามคุณหมอ ครับคุณหมอครับกล้วยพอไหมที่ว่าควานอ้วนก็มาส่งด้วยพอไหมครับผู้ใหญ่ใจบุญถามว่าพอไหมครับ ครับพอครับพอนะครับพอครับพี่อินนะครับตอน เช้าควานเขียวก็เอามาส่ง นะครับก็ขอบคุณไปทางพี่อินนะครับแล้วก็ของควานอ้วนก็มาส่งนะครับคุณหมอว่าพอนะครับ พอนะครับ เมย์ไหนตะขอหนูไปวางไว้ไหน ฮะ เอออ่ะ เพื่อนๆยังไม่มีใครมาหรอกเมย์เอ้ย หนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมนะครับ นะครับ พอนะครับกล้วยนะครับพอนะครับ แต่วันนี้ฝนตกนะครับจะมีน้องๆช้างนะครับ มานะครับเยอะไหมก็ยังไม่ทราบเลยนะครับวันนี้นี่เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ อืมครับ เมย์ มาเนี่ยมาเนี่ย โอ้โห ดูข้างหลังน้องเมย์ตอนนี้ครับ มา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  โอ้โห มาหันหน้ามาเมย์จ๋ามา เมย์ เริ่มหลังเริ่มเต็มแล้วหลังหนูอะ ฮะ มา เมย์ไปไหนนั่น ไปไหนมานี่ถอยมาถอยมาจะไปไหนนั่น ฮะ มาเมย์จ๋า เมย์หูตึงอีกยังยังยังไม่มาอีก มายังแม่หนูไม่มาหรอก แม่หนู ท้องเสียเมย์ <laughs> มามามา มา หิวน้ำบ่อ๋อจะเปิดน้ำให้กิน อืม เดี๋ยวเปิดน้ำให้ถ้าหิว ก่อนหน้านี้ก็ เปิดให้หนูแล้ว อ่ะ อ่ะกินก็กินครับ อืม นั่นจะเล่นใช่ไหมนี่ ฮะ กินไหมน้ำน่ะแม่หนูไม่ได้มาหรอกไม่ต้องสงสัยหรอก อืม นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นพี่ชายมานะครับ เห็นพี่ชายควานเขียวมาที่เลี้ยงแม่สาวนะครับเธอก็สงสัยว่าแม่จะมาด้วยไหม นะครับ นี่คืออาการของน้องเมย์นะครับ ไม่ได้มาหรอกเมย์นั่น เออไม่ได้หิวน้ำหรอกหนูนี่ มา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 นี่มา มา โอ้ เมย์จะไปไหน <laughs> เมย์ถอยมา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 นี่ไม่ได้ไปแสดงหรอกไม่มีแขกหรอกไม่มีนักท่องเที่ยวหรอกมามามาถอยมา มา ถอยมาถอยมามาเร็วมา โอ้นู่นนู่นไปดูน้องไปเป็นกำลังใจให้น้องน้องบุญชูมาแล้วเมย์จ๋ามามา มา มา หันหน้ามาหันหน้ามาเดินมา ได้ยินไหมหูน่ะนะ อย่าไปเที่ยวไหนฝนมันตกมานี่มา ได้ยินไหมน่ะ ฮะ มาหันหน้ามา หันหน้ามาไม่ใช่ถอยหลังมา มา <laughs> หันหน้ามาหันหน้ามาครับ นู่นนู่นนู่นน้องบุญชูมาแล้วนู่น บุญชูคิวที่สองครับบุญชู อ๋อเป็นกำลังใจให้น้อง เออ บุญชูก็เริ่มอ้วนมากเลยจะมั่ม เอา อืม โอ้ยจะไปไหนโดนรถเขาล้ม เออเอา น้องๆช้างก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ ถ้าเห็นเพื่อนแล้วหนูเนี่ยอาการแบบ ตาโตมากเลยหนูอ่ะ คิดแล้ว ครับผม เข็มแรกครับ <laughs>
ว่าขาเฮาน้ำเฮาไหลอยู่ไปอยู่รอบเพิ่มไหม
อ๋อ
เออแต่ก่อนบ่มีเลย
เออ เอออ่ะ <laughs> หาน้องอ่ะ หาบุญชู
นั่นพอทับแล้วบ่
ยังใจเย็น
แปดเก้าปีแล้วบ่
สิบสามแล้วครับ สิบสามปี ก็ ขออีก แปดเก้าเดือน <laughs> เมย์ มามามาเมย์ นี่นี่นี่อยู่นี่เมย์ โอ้เป็นกำลังใจให้น้องใจเย็นๆอย่าพาทับเลย <laughs>
กลับมาแล้ว
อืม
ใจเริ่ม
อืม อืม มามา นู่นนู่นไปรับน้องเมตตามาเนาะน้องเมตตาก็มาด้วยไหม ไป ไปไปรับน้องมาไป เออไป เออน้องเมตตามานะ เออเตอะอยู่ด้วยก็ละ เออไปรับน้องเมตตามาแล้ว นี่ใช้น้องเมตตาไหมครับนี่ เออเอามาตรงนี้ก็ได้หลบฝนตรงนี้เลย เออมาหลบฝนตรงนี้นี่เมไปรับน้องมาเยอะ เออเมตตาอ้วนแล้วนี่เมตตาจะมั่มแล้วนี่ อืม ลงลงลงชื่อเลยบ่ เราบอกเขาอ่ะก็เขาเห็นอยู่ เอาเมเป็นกำลังใจให้ชู เหรอ อ่าไว้ใจได้ <laughs> ไม่ต้องกลัวเออ นี่เอ็นดูน้องครับเอ็นดูเมตตาไม่เคยเห็น เม เป็นครั้งแรกที่โมเมได้ สัมผัสกับเมตตานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่า เมตตาเป็นช้างที่ตกงานอีกเชือกหนึ่งนะครับ อืม อืม ครับอ้วนขึ้นเยอะครับเมตตานะครับ แต่ควานเนี่ยอ้วนกว่าช้างอ่ะนี่ <laughs> เรียบร้อยแล้ว ชิดแล้วอ๋อ นู่นเป็นกำลังใจให้บุญชูไหมนู่นน้องบุญชู
อะไรคิดเอาครับ
เรียบร้อยแล้ว ฉีดแล้วโมเมฉีดแล้ว ได้คิวแรกเลยตอนนี้ก็รอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ อืม นี่ เออ เออเออ เออ เออ เออไว้ใจได้โมเม เฮ้ <laughs> เม เป็นไง น้องโตขึ้นไหมเม อืม <coughs> อืม อืม อ้าว <coughs> อ้าวมานี่มา ให้น้องขี้ก่อนหน่อย กลัวหมอว่าไปตาเนี่ย นะ
เลยดูแล้วเนี่ย
อ๋อเคยหุดบุญ
กลัวมันเองไงกลัว
อ๋อ พยายามหุดดุแล้วก็เวน ถ้ากลงได้ <laughs> ฮะ
เงา กลัวมากกลัวเงา
เออฮะ เออชูก็ขีดแล้วนะครับ อืม มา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  อืม อืมระแวงกลัวน้องทำน้องไม่ทำหรอกเมย์เอ้ย เออเป็นกำลังใจให้บุญชูหนู อ่ะ เออเป็นกำลังใจบุญชูฮะ
เข็มเลยครับ
สองเข็มเลย โอ้ค่าเฮาเข็มหนึ่งเมย์เป็นกำลังใจให้น้องยิบเออเรียบร้อยนะครับ
เอาพวกเขา
เออ ถอยไม่ถอย มา อืมเรียบร้อยแล้วบุญชูเหลือเมตตา อ่า
จากกล้อง
เออฮะ ไอ้บุญมันยุบเลยเมตตา
เมตตาครับ
เออชื่อเมตตาครับ เริ่มปลมแล้วนะเริ่มอ้วน
พูดเดือนนึงครับ
อืม
บางทีต้องกลมๆ
อืมเขาเริ่มปรับตัวได้เลยเมจ๋ามานี่มา เม อยู่นี่เหรอ <laughs>
ไปทำกิจกรรมต่อ
เออครับผม แม่งาบิ๊กเด้อ มาทำไมมาทำไม อืมเอาเมเราเป็นกำลังใจให้น้อง ครับผม เอออ้วนขึ้นครับบุญชู อืม เมไปไหนน่ะเป็นห่วงเนี่ยมาให้กำลังใจน้องก่อนนี่ มา เมจ๋าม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 าถอยมาถอยมา มาเม มานี่ก่อนมาเป็นกำลังใจให้น้องก่อนน้องอยู่เชือกเดียวมามามา มาถอยมา มาได้ยินไหมหูน่ะฮะ วันนี้ ได้ยินไหมมานี่มาเป็นกำลังใจให้น้องก่อนมาเร็ว ถอยมา ถอยถอย อืม ไม่น้องกลัว เพราะว่าน้องขี้แตก ขี้แตนหมดแล้ว อ่ะ หนูเป็นรุ่นพี่ หนูเป็นเจ้าถิ่น <laughs> เอา เออเราเป็นกำลังใจให้น้อง เพื่อจะให้น้องไม่ ตื่นกลัวตกใจ นะ โอ้ช้างนี้รีบกินรีบกลืนนะนี่
ไอ้จัดกะ
เออ รีบกินรีบกลืน เพราะว่าดูการเคี้ยวแล้วไม่ละเอียดเพราะว่าฟันเขาน่าจะยังดีอยู่แต่รีบกินรีบกลืนเนาะ อ๋อ
มันมีความที่ห้าละลัดอ่ะ
เอาไป
ละลัดเรื่องเกลียด
เอา เป็นกำลังใจให้น้อง อืม อ่ะ
เมตตา
อ่ะเอา
ฉีดยาเนี่ย
อ่านี่ ถอยถอยถอย อืมนู่นไปอยู่ข้างหน้าเมตตาจิ๊บเออ เออ เออ โอ้ไม่เจ็บนิ่งมากเลยเมตตาเก่งเก่งเก่ง
ตะกี้ละไป
เออตะคีระแวง
ก็กระโดดก็กระโดด
อ่า อืม
ขอบคุณครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วเมตตา
เดี๋ยวไปตัดหญ้าแล้ว
อืม เรียบร้อยไปไปส่งน้องไปเม อืม อืม เมเยอะเยอะเยอะ มาเมมา ไปมามาเมจ๋าเยอะจุนี่มา
ขอบคุณครับ
ถอยมา มานี่มานี่เยอะ
แล้วมาเร็ว
มา
มามา
แม่นบ่ ฮะ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ โอเม โอ้ อืม มา อืม
มาในคนคิดตัวคุณ
ฮะ
ไอ้อันตราย
เออฮะ โคชิตฮะ อืม เมย์ป่ะมาทางนี้เหรอ
ปอนดงนั่น
ฮะ
ติดปอนดงกัน
เออมาทุกครั้งต้องถ้าหมอลงกรมาทุกครั้งมาตรวจแหละดี อืม เพราะว่าท่านหมอลงกรจะมาเดือนละครั้งมาทางนี้เมย์ ป่ะน้องจะไปบ้านหนูก็ต้องเข้าบ้านตัวเองสิ
ไปตัดหญ้าต่อเลย
เออ ไป
ไอ้พวกบุญบุญได้กล้อง
อืม
คือหมูบางบางบาง
อ่ะมาไหม เรียบร้อยแล้วมาเร็ว โอเคนะครับก็ เรียบร้อยแล้ววันนี้ครับ เมจ๋า เม มาหันหน้ามาหันหน้ามาก่อน หันหน้ามาก่อน เมจ๋า เม เมจ๋า เอายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานแล้วขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ มาเมเรียบร้อยแล้วอืม เอาไหม นี่นะครับ เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บ เจ็บอะไร ฮะเจ็บไหม นี่ดูแววตาเธอ โอเคนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขอบคุณนะครับสวัสดีครับ อืม